สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับที่สำคัญทางด้านธุรกิจนะครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกันนะครับ
สำหรับหัวข้อที่เราจะศึกษากันในสัปดาห์นี้นะครับ ชื่อว่า The Best Business Use of Microsoft Word นะครับ Microsoft Word offer a lot more option than you might think นะครับ โดยบทความนี้นะครับเขียนโดยคุณเจนนิเฟอร์ โพสต์นะครับ Microsoft Word เนี่ย เราก็รู้กันอยู่แล้วว่านะครับมันคือโปรแกรมแบบพื้นฐานนะครับสำหรับการทำธุรกิจต่างๆที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับ งานวิจัยนะครับก็ได้เก็บข้อมูลนะครับมาจาก การใช้งาน Microsoft Word ทั่วโลกนะครับก็พบว่านะครับ มีมากกว่านะครับ1ล้านบริษัทในโลกนี้นะครับที่ใช้ Office 365 นะครับรวมถึง Microsoft Word ด้วยนะครับ ในขณะที่ฟังก์ชันหลักๆนะครับของ Microsoft Word นะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่านะครับเอาไว้สำหรับ writing document นะครับหรือเอาไว้เขียนเอกสารนะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์หรือเป็นโปรแกรมพื้นฐานนะครับที่ทางบริหารธุรกิจหรือทางธุรกิจใช้กันนะครับซึ่งไอโปรแกรม Microsoft Word นี้นะครับจะช่วยนะครับให้เรานะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับทำความร่วมมือกับทีมนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือช่วยเก็บความเป็นส่วนตัวนะครับ รวมถึงทำให้ข้อมูลต่างๆของเรานะครับปลอดภัยด้วยนะครับ ผู้ใช้ Word ทุกคนนะครับสามารถนะครับ เข้าไปพิมพ์เข้าไปแก้นะครับหรือเข้าถึงนะครับเอกสารต่างๆนะครับได้จากทุกที่เลยนะครับซึ่งทุกวันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Microsoft 365 นะครับขอเพียงแค่ว่าเรามี เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็สามารถใช้งานได้ทุกที่นะครับดังนั้นนะครับจริงๆแล้วก่อนที่เรานะครับจะเริ่มต้นการใช้งาน Microsoft Word อย่างจริงจังนะครับเราควรที่จะรู้ว่าไอ้ Microsoft Word เนี่ยนะครับ มันทำงานแล้วก็มันมีแนวทางอย่างไรนะครับจะทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดนะครับกับงานธุรกิจของเรานะครับ Microsoft Word คืออะไรนะครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Microsoft Word นะครับ เป็น ซอฟต์แวร์หรือเป็นโปรแกรมนะครับส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในโปรแกรมใหญ่เลยนะครับ ที่ชื่อว่า Microsoft Office นะครับ ซึ่งทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าใน Microsoft Office เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Microsoft Word อย่างเดียวนะครับ มันมี Microsoft PowerPoint มันมี Microsoft Excel ด้วยนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับ เราจะพบว่านะครับ Microsoft Word เนี่ยก็มีหลาย ๆ เวอร์ชันนะครับ แตกต่างกันออกมานะครับ ดังภาพที่เราจะเห็นนะครับ โดยเมื่อ Microsoft Word นะครับได้เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยน นะครับตัวไอคอนของโปรแกรมด้วย นะครับ และเนื่องจากว่ามันเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยทุกคนเนี่ยก็รู้นะครับว่าไอตัว Microsoft Office เนี่ย มันมี หลาย ๆ รูปแบบให้เราเลือกใช้นะครับ มีทั้งแบบ Home และ Business นะครับ มีแบบ Home แล้วก็ Student นะครับ รวมถึงมีแบบ Professional ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอา Microsoft Office นะครับไปใช้งานอย่างจริงจัง Microsoft Word เนี่ยเป็นโปรแกรมนะครับที่ค่อนข้าง popular นะครับ แล้วก็สามารถ ให้เราเนี่ยใช้งาน Word Processor ได้อย่างง่ายๆนะครับ เข้าถึงง่ายๆ แล้วก็สามารถ available บนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ซึ่ง ความง่ายของมันเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถนำเข้านำออกนะครับไฟล์นะครับผ่าน device ต่างๆได้ นะครับ แล้วทุกคนรู้หรือไม่นะครับว่า Microsoft Word เนี่ยสามารถนำไปบูรณาการง่ายๆกับ Product อื่นๆนะครับของ Microsoft Office นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงอย่างง่ายๆนะครับ เราสามารถแชร์ข้อมูลได้ง่าย เราสามารถ create document ก็ได้ง่ายนะครับ ทำให้เราสามารถทำงานกราฟิกหรืองานนำเสนอนะครับสำหรับ ธุรกิจของเรานะครับ เราสามารถใช้นะครับ Microsoft Word นะครับ กับธุรกิจของเรานะครับได้ อะไรบ้างนะครับ เราทำอะไรได้บ้างนะครับกับ Microsoft Word นะครับ ถ้าพิจารณาแล้วนะครับ Microsoft Word เนี่ยมีฟังก์ชันมากมายนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์หรือมีคุณศัพท์มากมายนะครับ ซึ่งนะครับก็เลยไม่แปลกประหลาดใจนะครับว่าทำไมเนี่ยคนเลยเริ่มต้นนะครับใช้งานมันนะครับ บนการดำเนินงานบน Business นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นว่าเราเอาไปใช้สำหรับการเขียน โครงร่างนะครับของบริษัทนะ Official Proposal นะครับ เอาไปใช้ในการทำสัญญานะครับ ซึ่งการทำโครงร่างนะครับ แล้วก็การทำสัญญาเนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการเอา Microsoft Word ไปใช้ นะครับ อีกครั้งนะครับเราสามารถนะครับร่างนะครับอีเมลเราบน Microsoft Word ได้ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นการ make sure นะครับว่า รูปแบบนะครับ หรือไอตัว grammar นะครับ หรือข้อผิดพลาดใดๆเนี่ยเราสามารถแก้ไขมันได้อย่างถูกต้องแล้ว นะครับ ต่อไปนี้นะครับก็คือ คุณสมบัติที่เราสามารถนะครับนำเอา Microsoft Word นะครับไปใช้ในการทำงาน ในกระบวนการธุรกิจของเรานะครับ อันแรกนะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราสามารถ ใช้ Document Sharing ได้นะครับ ก็คือการแชร์เอกสารนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าไอ โปรแกรมประมวลผลคำนะครับ หรือ Word Processor เนี่ยมันสามารถเข้าได้ง่ายๆนะครับ กับทุกๆแพลตฟอร์ม หรือก็ทุกๆ device นะครับ Document ที่เราสร้างเป็น Microsoft Word เนี่ยนะครับ เราสามารถแชร์ไปหาทุกคนได้เลยนะครับ แม้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ได้ ใช้ Microsoft Word ก็ตามนะครับ มีคนได้กล่าวว่านะครับสำหรับตัวเขาเองแล้วเนี่ยนะครับ คุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คือนะครับ เราสามารถนำ Document Sharing เนี่ยไปใช้ในการทำงานนำเสนอได้นะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวของคนที่กล่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถนะครับ สร้าง Microsoft Word เนี่ย บน ระบบปฏิบัติการ iOS ของ Mac นะครับ แล้วเขาก็สามารถเอามันไปเปิดได้ทุกๆอุปกรณ์เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทุกๆ device เนี่ยนะครับสามารถเปิดนะครับ โปรแกรม Microsoft Word หรือเอกสารที่เราสร้างขึ้นด้วย Microsoft Word เนี่ยนะครับได้นะครับ โดยการเปิดไฟล์เดียวกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ นอกจากมันเป็น Document Sharing แล้วเนี่ยมันสามารถ available นะครับบน device ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ทำบนระบบปฏิบัติการ Windows อย่างเดียวนะครับ จะเห็นว่าเขาก็ยกตัวอย่างให้ดูว่าตรงนี้นะครับ เขาสามารถทำบนระบบปฏิบัติการของ Mac ได้ด้วยนะครับ ต่อไปอันที่2นะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับของเราสามารถ ใช้อะไรนะครับบน Microsoft Word สำหรับธุรกิจได้บ้างนะครับ ก็คือ Template Option นะครับ ก็คือ Template ต่างๆนะครับ Microsoft Word เนี่ยนะครับมี Template นะมากมายเป็นพันๆ Template เลยนะครับ ซึ่ง อยู่บนเครื่องด้วยแล้วก็บางส่วนก็ให้เราสามารถดาวน์โหลดลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรามี template อย่างนี้แล้วมันดียังไงนะครับ มันก็ดีคือมันจะช่วยให้เรานะครับ สามารถนะครับ start business ของเราได้อย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การที่เราจะเขียนจดหมาย จะทำ report นะครับ หรือจะเขียนโครงร่าง proposal ใดๆก็ตาม นะครับ ดังนั้นนะครับ template นะครับก็เลย มีประโยชน์มากนะครับที่อยู่ใน Microsoft Word นะครับ และต่อไปนี้นะครับก็จะเป็น template ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างมาส่วนหนึ่งที่เราสามารถเห็นนะครับ template ต่างๆ ที่อยู่บน Microsoft Word ได้นะครับ ก็คือเราสามารถเขียน จดหมายธุรกิจได้นะครับ เกี่ยวกับพวก budget ต่างๆ งบประมาณนะครับทำ Calendar นะครับ เขียนรีซูเม่นะครับ เขียนจดหมายอ้างอิงนะครับทำ Newsletter ทำหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับ รายงานธุรกิจ ออกใบกำกับ Invoice นะครับทำโบชัวหรือใบปลิวนะครับทำประกาศต่างๆนะครับ เขียนโครงร่างทางธุรกิจ นะครับทำเกี่ยวกับ การใช้งานกับ Marketing นะครับ รายงานเกี่ยวกับลูกจ้างนะครับ แล้วก็ทำใบประกาศต่างๆ ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ฟีเจอร์นะครับที่เป็น option ย่อยๆนะครับของ template นะครับที่ยกตัวอย่างมาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมี template ให้เราเลือกได้หลาย ๆ แบบตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความชอบของการใช้งานต่างๆนะครับ ก็มีคนกล่าวว่านะครับ Microsoft Word เนี่ยมี template นะครับสำหรับการสร้างต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่สร้างเอกสารหรือสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการประชุมนะครับ ไปจนถึงกับการถึงสร้างโบชัวร์เลยนะครับ อันที่3นะครับก็คือการทำสัญญานะครับ Contract Creation นะครับ เราสามารถนะครับใช้ Microsoft Word ในการสร้าง สัญญานะครับ หรือ ใช้ Template สัญญานะครับ ในขณะที่โปรแกรมเนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลด Template สำหรับ Business Contract ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือ เราสามารถนะครับ สร้างนะครับ Contract Creation ของเราเป็นเอกสารใหม่นะครับ ที่อยู่ บนเป็น template ที่อยู่ใน Microsoft Word ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราต้องการลงไปได้นะครับ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือก่อนที่เราจะทำเอกสารสัญญาใดๆก็ตามนะครับ ก็คือนะครับเราควรที่จะ มั่นใจนะครับในผลประโยชน์ที่เราได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ และเขาก็แนะนำก็คือหลังจากที่เราทำเอกสารเกี่ยวกับสัญญาต่างๆแล้วนะครับ เราควรจะ ปรึกษานะครับทางด้านกฎหมายด้วยของบริษัทเรานะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ต่อไปอันที่ 4 ก็คือ Team Collaboration นะครับ ก็คือการทำงานเป็นทีมนะครับ จากที่เห็นว่าเราสามารถเนี่ยแชร์ส่วนต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถส่งเอกสารหรือส่ง สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานบน Microsoft Word ของเราเนี่ยให้กับทีมงานได้นะครับ ซึ่งพอเราส่งไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ จะสามารถใช้งานอย่างง่ายๆนะครับ จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะเพิ่มหรือจะลดออกได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่จะตอบโจทย์ในการทำงานเป็นทีมได้ด้วยนะครับ ต่อไปตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ก็คือ Microsoft Word เนี่ยนะครับ เราสามารถทำ Mail Merge ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ในการ สร้างเอกสารนะครับ เพื่อจะส่งไปให้คนหลายๆคน นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการทำ Mail Merge เนี่ย มันก็มีประโยชน์ในการที่เราจะส่งเอกสารหรือส่งข้อความให้คนอื่นนะครับ จะส่งเป็นแบบกระดาษก็ได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนิยมส่งเป็นอีเมล นะครับ ซึ่งการส่งอีเมลเนี่ยมันจะสะดวกนะครับ แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือมันสามารถทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ทั้งคนรับแล้วก็คนส่งนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ เราเนี่ยจะทำ mail merge ได้นะครับ เราก็ต้องมี ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคนที่เราต้องการจะส่งเอกสารต่างๆไปให้ทั้งอีเมล address หรือที่อยู่ต่างๆ ในกรณีถ้าเราส่งเป็นกระดาษนะครับ ต่อไปอันที่ 6 นะครับก็คือ การทำ branding tool นะครับ Microsoft Word นะครับมี branding tool นะครับที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถ customize นะครับได้นะครับ สามารถ add logo เข้าไปได้นะครับ สามารถสร้างสีนะครับ ให้แตกต่างกันออกไปตามที่เราต้องการได้นะครับ แล้วแต่ว่าแบรนด์เรานะครับต้องการให้มีการออกแบบหรือให้มีรูปแบบไหนนะครับ ต่อไปนะครับ Microsoft Word เนี่ยไม่ได้ทำได้สำหรับเพียงแค่ธุรกิจอย่างเดียวนะครับ มันยังเป็นอะไรที่สนุกสะดวกนะครับสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ เราสามารถนะครับใช้ไอ้ Office Software เนี่ยนะครับ ในการสร้างงานของเรานะครับ ซึ่งมันดีกว่าการเขียนด้วยปากกานะครับอันแรกนะครับ ที่คนนิยมใช้ก็คือ Calendar นะครับ Microsoft Office เนี่ยนะครับ include Calendar Template ด้วยนะครับ ซึ่งมันพร้อมให้เราไป customize มันได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะ use Microsoft Calendar นะครับ เราสามารถ create นะครับ Calendar ของเรามาเองได้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสนุกกับการทำ Calendar ของเราด้วยนะครับ โดย Calendar ของเราเนี่ยเราสามารถออกแบบ Layout ของเราต่างๆ ได้ตามสไตล์ของเราเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเราสามารถเนี่ยทำ Calendar เล็กๆนะครับของเราเองนะครับ โดยการทำ Calendar เนี่ยเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่านี่ก็คือฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้ได้นะครับบน Microsoft Word นะครับอันที่2นะครับก็คือการทำหัวกระดาษนะครับ จะเห็นว่าเอกสารองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถทำหัวกระดาษได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ Microsoft Office เนี่ยมี clip art ให้เราเลือกมากมายนะครับ หรือเราจะ create กันก็ได้นะครับ เพื่อจะสร้าง letterhead หรือหัวกระดาษของเรานะครับ เพื่อเอาไปใช้งานให้สำหรับตัวเราเอง หรือให้เอาไปใช้งานสำหรับองค์กรนะครับ และที่สำคัญก็คือถ้าเราไม่ create เองนะครับ เราก็สามารถนำเทมเพลตที่มันมีอยู่เนี่ยเอามาใช้งานได้เลยนะครับต่อไปนะครับก็คือเราสามารถนะครับใช้ Microsoft Word เนี่ยในการทำโปสการ์ดได้นะครับ แทนที่เวลาเราไปเที่ยวนะครับ บางคนเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ไปจ่ายเงินซื้อโปสการ์ดนะครับ แล้วก็เขียน แล้วก็ส่งกลับมานะครับ แล้วพอกลับมาบ้านนะครับ ก็รอว่าเมื่อไหร่โปสการ์ดจะมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเครื่องมือต่างๆ มากมาย ทั้งกล้องถ่ายรูปทั้งโทรศัพท์มือถือนะครับ เราสามารถนะครับนำรูปภาพที่เราถ่ายเองจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ มาทำโปสการ์ดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นความสะดวกสบายแล้วก็การใช้งานโดยที่เราสามารถ create โปสการ์ดตามที่เราต้องการในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของตัวเราเองได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็ไปตั้งค่ากระดาษนะครับ ให้มันเป็นรูปโปสการ์ดเท่านั้นเองนะครับ เราก็สามารถ create ได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็คือโปสการ์ดจะอยู่ในขนาด 4x6 นะครับ 4x6 ต่อไปเนื่องจากว่าไอโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยนะครับ มันสามารถสร้าง multi column ได้ก็คือเราสามารถสร้างคอลัมน์ต่างๆได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ นำ Microsoft Word เนี่ยเอาไปทำเป็นจดหมายก็ได้เอ้ยไม่ใช่โทษที เราสามารถนำ Microsoft Word นะครับไปสร้างเป็นหนังสือพิมพ์ก็ได้ นะครับ เป็น newsletter นะครับ ซึ่ง มันง่ายที่จะ create หนังสือพิมพ์สำหรับงานธุรกิจของเรานะครับ โดยเราสามารถสร้างได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนตามใจที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ create เองก็เหมือนเดิมนะครับ Microsoft Office เนี่ยมันมี ready to use newsletter template อยู่แล้ว เราก็ไปหยิบตรงนั้นมาใช้แล้วเราก็กรอกข้อมูลหรือใส่ภาพตามที่เราต้องการลงไปได้เลยนะครับ ต่อไปอันที่ 5 นะครับก็คือ การทำโบชัวนะครับหรือบัตรเชิญนะครับ เมื่อคุณต้องการจะทำ โบชัวใบปลิวหรือบัตรเชิญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อยากทำบัตรเชิญมางานปาร์ตี้นะครับ เราก็สามารถใช้ Microsoft Word นะครับ สร้าง บัตรเชิญง่ายๆนะครับ เพื่อจะใช้ สำหรับการเอาไป มอบให้คนอื่นนะครับ เพื่อ invite มางานปาร์ตี้เรานะครับ และที่สำคัญก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถ choose บน template ได้นะครับ มันมี ready to use ให้เรา ไม่เพียงแต่แค่ invitation ก็คือ บัตรเชิญอย่างเดียวนะครับ มันมี ใบปลิวด้วยนะครับ รวมถึงที่เราทราบอยู่แล้วก็คือโบชัวมันก็มีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาที่เราสามารถนะครับนำโปรแกรม Microsoft Word ที่อยู่ใน Microsoft Office นะครับ มาประยุกต์ใช้สำหรับงานธุรกิจได้ นะครับ สัปดาห์นี้เราก็จะศึกษากันเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ